การที่เราไปค้นหาว่าคำตอบที่ใช่ของชีวิตคืออะไร ดีที่สุดของชีวิตคืออะไร การที่เราไปตอบด้วยตนเองต่อยอดคำตอบไปทีละนิดแรกๆมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ต่อไปเนี่ย มันจะดียิ่งขึ้นเราจะมั่นใจครับในการที่จะ ไปใช้งานคำตอบที่ใช่นั้นสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตของฉันคืออะไรนะ คำตอบที่ใช่ของเราคืออะไรสำหรับผมเองก็คือวันนี้เนี่ยมันเป็นคำตอบเดียวกันนะครับ แต่มันจะกลายมาเป็นนิสัยเป็นทักษะเป็นความสามารถนะครับเป็นคุณสมบัติ แม้แต่เป็นกิจการของตัวเราเองนะครับสาเหตุที่ผมไม่บอกญาติในวันนี้ครับเพราะมันคือการตอบเองครับ การตอบเองนะครับมันก็คือทักษะอย่างหนึ่งครับเป็นนิสัยอย่างหนึ่งด้วย ยกตัวอย่างครับคนที่ไปลอกการบ้านหรือลอกครูมาสอน กับคนที่ไปทำโจทย์ด้วยตนเองนะครับ คิดโจทย์ด้วยตัวเองแล้วทำโจทย์ด้วยตนเองครับ คนที่คิดว่าจะดีได้ด้วยตนเองนะครับนี่คือลักษณะเหล่านี้ครับข้อแตกต่างครับระหว่างเดินไปอ่านหนังสือด้วยตนเองกับคนที่มีคนสั่งให้ไปอ่านหนังสือนะครับถ้าผมขอได้นะคือผมอยากเจอจริงๆครับคนที่ไปเจอคำตอบที่ใช่มาครับแล้วเรานำคำตอบมาแลกกันมาร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ไปด้วยกัน ผมถึงได้บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับถ้าขอได้นะครับผมอยากจะขอให้ญาตินะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับช่วยผมหน่อยนะครับขอกันง่ายๆครับ นึกภาพที่คนไทยครับ ไปติดตั้งคุณสมบัติของการหาคำตอบอะไรบางอย่างด้วยตนเองคือเราแทรกการลองแบบนี้เข้ามาก็ได้นะครับ ในการไปหาคำตอบที่ใช่ สิ่งดีๆที่สุดของชีวิตของเราคืออะไรนะครับ ลองไปตอบเองทักษะของการไปตอบเองเนี่ยสำคัญมากๆครับ จุดหนึ่งซึ่งอยากให้กลายเป็นนิสัยก็คืออย่าไปยอมครับเพราะว่าสิ่งนี้ ไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว มันของฟรีครับแค่เราแทรก การไปลองหาคำตอบอะไรบางอย่างด้วยตนเองโดยอย่างน้อยสุดนะครับตอบก่อนว่าคำตอบที่ใช่ในชีวิตของฉันดีที่สุดในชีวิตของฉันคืออะไรนะครับฝากด้วยนะครับขอความกรุณาครับ ช่วยผมด้วยครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับบ่อยๆตลอดครับ นึกภาพที่ญาติชาวไทยครับ ต่างคนก็ต่างมีคำตอบที่ใช่มั่นใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าก้าวต่อไปตามลำดับ สำหรับผมเองนะผมชื่นใจนะครับผมอยากเจอครับเราเดินไป ตามเส้นทางต่างๆไปเที่ยวห้างไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าคนดูแล้วสุขภาพไม่ดีเกิดความรู้สึกไม่ดีงงๆกับเราเดินไปเนี่ยทุกคนเดินด้วยความมั่นใจอ่ะ มันคือพลังชีวิต มันมีอะไรนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่โปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวนึกภาพ อีกไม่กี่ปีนับจากนี้นะครับ คนไทยมีลักษณะที่แบบมีความมั่นใจมีคำตอบที่ใช่ในตนเองแล้วต่อยอดคำตอบที่ใช่อย่างต่อเนื่องซึ่งการต่อยอดเนี่ยก็จะเป็นนิสัยเป็นทักษะเหมือนกันครับ คือแรกๆผมบอกเลยนะครับว่าวันแรกที่ไปนึกว่าคำตอบที่ใช่คืออะไรเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ แต่การที่เราไปนึกทุกวันไปถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นทางสว่างตัวผมเองครับค้นหาแบบงงๆมาทั้งชีวิต แต่ถ้าญาตินะครับไปดูวิดีโออีกไม่กี่วิดีโอนะครับ ทั้งชีวิตของผมเนี่ยคือประมาณ 30 กว่าปี แต่ถ้าญาติไปดูวิดีโอเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ 1 เดือน ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 เดือน ก็จะไปเจอคำตอบที่ใช่แบบที่จะเป็นทางสว่างจริงๆ อยากให้ไปเจอจริงๆครับ การบอกต่อวิดีโอนี้เนี่ยถ้ามองว่าเป็นการทำบุญก็ไม่ผิดเลยนะครับ ขอบพระคุณจริงนะครับ